ต้องมีคนอยากฟังเสียงดุมเซรามิก ทั้งลูกนะครับ ดุมเซรามิกทั้งลูกรวมถึงล้อหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น custom รุ่น custom พิเศษ limited ในประเทศไทยนะครับ ที่เอาเข้ามาของโทเค็นนะครับ ขอบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาลองฟังเสียงดูนะครับ เอ่อ เอาย่านเบาก่อน ปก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  ความลื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาแถมซันไลต์มาแล้วกับน้ำมันหมูนะครับ <laughs> โอ้ยไปไม่ต้องพูดถึงเรื่องลื่นเลย เอาแบบ เอาแบบรีรันหน่อย เอาวิดวีดหน่อย โอ้ยแขนเสื้อตัวเอง เอาแค่นี้พอครับ เมื่อยแขนนะครับ มันหมุนไม่หยุดสักที นี่ดุมแดงนะจ๊ะ โทเค็นสี่สิบห้า ใส่ยางเสร็จ หล่อดิ ความเบาไม่ต้องพูดถึง เบามาก
วัสดุครับเทคนิคเซอร์วิส
ครับผม